รู้ไว้ใช่ว่าประชาคมอาเซียน เชื่อหรือไม่ว่าวันชาติสิงคโปร์เคยมีการออกโฆษณาทางโทรทัศน์เพื่อรณรงค์ให้ชาวสิงคโปร์ทำหน้าที่พลเมืองดีด้วยการมีลูก ทั้งนี้เพราะสิงคโปร์กำลังประสบปัญหาอัตราเจริญพันธุ์รวมที่ลดต่ำลงเรื่อยๆ โดยพบว่าคนสิงคโปร์เชื้อสายจีนนั้นมีลูกน้อยที่สุด ตามมาด้วยคนเชื้อสายอินเดียและเชื้อสายมาเลตามลำดับทำให้มีแนวโน้มขาดกำลังแรงงานของประเทศในอนาคต รัฐบาลจึงสนับสนุนให้ประชาชนนั้นแต่งงานและมีลูก เช่น มีการให้เงินช่วยเหลือการมีบุตร และสมทบเงินออมจากภาครัฐแก่ครอบครัวที่มีลูก รวมไปถึงมีการอนุญาตให้แม่นั้นลาคลอดได้ โดยยังรับเงินเดือนเต็มได้ถึง 4 เดือนเป็นต้น แนวทางเหล่านี้รัฐบาลมองว่าเป็นแนวทางที่แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืน กว่าการพึ่งพาการนำเข้าแรงงานต่างชาติ